กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนเนาะ สบายดีเอฟซีทุกท่านเด้อ ที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลก มื้อนี้ยินดีฮับชมช่องของแม่ต้าพี่น้อง ยามแลงๆ แม่ต้าเข้าครัวกับน้องคิด หากันแล้วพี่น้อง ปี้งเนื้องัวพี่น้อง ปี้งเนื้องัว อันนี้ป่นเห็ดไคพี่น้อง ป่นเห็ดไคให้แม่ยาย อันนี้หมากนัด ตำแตง อาหารแลงเฮาพี่น้องจ๋า ส่ำนี้แหละพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ สุขุสุคน มากินนำกันเด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเด้อ เอฟซีทุกท่านทุกผู้ทุกคน มากินข้าวแลงนำกันเด้อ แซ่บๆ เด้อ อาหารบ้านแม่ต้าพี่น้อง มื้อนี้วันพระพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ได้หาอยู่หากินเนาะ กินไปหั่นแหละพี่น้อง กินส่ำมีเนาะ กินเพื่ออยู่พี่น้อง บ่ได้อยู่เพื่อกินดอก กินเพื่ออยู่ กินไปเรื่อยๆ มีหยังก็กินไป มื้อนี้กิน มีหยังก็กินมื้ออื่น มีหยังก็กินอีก หาไปเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆ พี่น้องจ๋า อาหารบ้านเฮา มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาเลยเด้อพี่น้อง มาเด้อ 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 กินข้าวแลงนำกันเด้อ ปี้งเนื้อ ปี้งเนื้อจ้ำแจ่วขมๆ
กินข้าวนำลุงเด้อ
กับป่นเห็ดไค
น้
ำ ส่งหน่อยกินหยังน่ะ บ่ลูก
ยังมันกินหยัง
ฮะ
แดงจึ่งครึ่งอยู่
ปากแดงส่ำทาลิปสติก
โอ้ กินบ่ กินบ่
มาให้หลาน
แซ่บบ่
ส่งหน่อยมักแฮงคือแก้วมังกร
อยากเอามาขายนี่ได้อยู่ เอาไป
มา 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 มา
แซ่บบ่ส่ง
โอ้ เกะกะ เอา เอา เอา
แซ่บบ่แซ่บ กินอย่างเดียว
บ่แซ่บ
แม่มา
กินกับข้าว
เออ สิกินกับข้าวบ่
เอาบ่เอา
กับข้าวกับนะ
จับเลย
เออ เขาไม่มีบ่มา
อุ้ย
กินนำหน่อยกว่า
อย่าบ่อิ่ม เฮาก็สิเห็นมันกินหมากอันนี้เนาะ อันนี้บ่กินได้ หมากม่วง หมากหุ่ง หมากหยังบ่กิน หมากอันนี้บ่กิน
กินหลายเลือกกิน
มันถืกแข้วยายไม่อ่อน
ปลาจ้ะ หยับได้ไหมไง
หลุดเลย
ไม่แก้ว
แค่บ่มี มันขึ้นแล้ว อันนั้นอย่าไปเหยียบมาที่ได้ขึ้นคืออันเถอะนี่
มันคือกินน้ำ
ลุงจิ้งหน่อง ลุงจิ้งหน่องอะไรเนี่ยแค่อะไรจิ้งเหยียบเป็บเนี่ยเก็บขึ้นมากินเฉย
เดี๋ยวเราเอาไป
มันกัดเมื่อไหร่ก็รุ่นก็รุ่นก็รุ่น
ไม่เหยียบหรอ เหยียบปึ๊บมาเละแล้วก็เก็บขึ้นมากิน
โอ้กินง่ายๆนี่งามนะ
บอก เราก็ได้มีของเขาอยู่แล้ว
ปลาโช
จะเอาบอกคือ
แต่เกี่ยวกับเราเรื่องใหญ่นะ คือกับ พระเจ้าไปให้ช่วงขยะ
ตาบาดเดียวแบบ
ได้
เอาไปก่อน
ก็ซื้อบ่
ทับจ้างห่างกับบ่ได้หมดแล้ว
ง่าย ตาบาดเดียวเบิดเลย
มักกิน
เนี่ย
แบบบ่
นี่เดี๋ยวไปนอก
ปลา
กินน้ำหน่อยสิ
แม่วันนี้
ปลา
กินนะกว่า
อย่ามาอิ่ม
ผมมามาก
ออกไหม ออกไหมอย่ามาอิ่ม หันใจนะ
กินเลย
นี่เราปวดให้ใครแล้ว
หมดไปล้างมือบัด
เดี๋ยวจะอยากมัดจังหน่อย
ไปล้างมือเด้อลูกเด้อ ไป ไปล้างมืออยู่นอกเด้อ โอ้ยสีส้มนี่สีส้มนี่นี่สีส้มเนี่ยไปแล้ว บ่อยาก หัวก็มักปานนั้น
มันหลุดมันหลุด เนี่ยมันพอคล้ายๆมันก็มันหลุดกิน
ดูที่รังเช็ดมือเช็ดมือ
แค่ตัวครับ
ไปส่งบ้าง
แกง เสร็จเลยบอกนะ
เอาส่งไปเอาส่ง เอาส่งมาบ้างจะไปส่ง ไปมาติดลุงเสีย
ไม่เป็นไรฮะคนเฮ็ดเลย
ก็ปวดหัววันพระแท้
ไปดีป่ะลุง ไปไปไปปู
ยากหมอแล้วมัน
ไปบายดีป่ะลุงข้างนั้นเลยว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันสีสัน
ก็มันจะกินข้าวไป
นั่งนั่งลงนั่งลงสวัสดีป่ะลุงไหม สวัสดีป่ะลุง เออเออเออนั่งลงอย่าไปเฮ็ดแม่ได้
ท่านบ่ให้กินอยู่เนาะ
ทำไมล่ะขี้เกียจนะจะมาส่งสบาทนี่ จับเอาโกะที่ละสองตัว
เสียบจะเล็กปิ้งมันตะปิ้งมันหมอฮักตอนนี้
กินยัง
ปลาลงบ่ฮัก
กินยังแม่ กินยัง กินเขา เอาน้ำมาขึ้นมา น้ำเย็นเนาะ
กินข้าวเยอะหน่อย
จอกจอก จอกไว้ จอกไว้แล้ว
เขายังอยู่กับติ๊กนี่ก็
ข้าวผัดช่วยข้าวผัดช่วยข้าวผัดมาเนี่ย
ถั่วข้าวผัดเด้อ
เออ
เอาถั่วข้าวผัดมา อย่าให้ลูกปลาลุงมาแพงเลยนะ
อืมอืมอืมนี่เหรอ
พี่ถั่วข้าวผัดอยู่พี่ ได้ได้ได้
เรากินบะหมี่ก้อนนี่ลูก
ไปเบิ่งโทรศัพท์
หยุดจิก
เบิดแล้วเบิดแล้ว เออ
เบิ่งดูในกระติกน่ะเบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว อ่ะ มันเบิดแล้ว มามามาคือเตี้ยมนะก็เขาไอ้มันคือเสือจังหวะน่ะ
<laughs> ว่าเบิดแล้วเหรอวะ
เอาไว้ใส่ตู้ไว้มาอุ้ยลูกมันกินเบอร์ที่ไหนอ่ะมันสิท้องแตก เออเออเออมือมันกินเออเขาตู้ไว้
เอาเบิดแล้วเหรอวะ
เขาตู้เขาตู้อะไรไฟป่าน
ไปมอกะป่าชินตะเวนเหรอ
อืมเขาเออ
ความอื่นบ่ได้สอก
หักล็อกอิ่มเลยนะกินเพราะ เอาไปให้ไปลุงฮะ
เนาะ
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด มันจะจกตัวจับมันจกนะ
เขาพักมันบ่
น่าละ
อ่ะ มาโต๊ะก่อนได้ไหม
น่าเนี่ย
กินข้าวก่อน
ไม่เชื่อแตกอ่ะ
กินข้าวก่อน พอกินอิ่มแล้วค่ะ
อิ่มหมู
อิ่มแล้ววะ อิ่มก็สองโมง บ่นั่นคือสองโมง
เนี่ย แหลกโอ้มันก็ขาดแล้ว
นอน
เอาละ
บ่บ่บ่ บ่บ่บ่
ลาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้พบกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสุขทุกคน